เราจะไปที่ Miracle Lounge นะครับ ที่อาคารเทียบเครื่องบินหลังที่1นะครับ ที่เปิดใหม่นะครับ ที่สุวรรณภูมิ หลังจากเราตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วนะครับ ก็จะมาผ่านตรง เกษียรสมุทรนะครับ ประมาณนั้น <laughs> ทางไปเกต S จะอยู่ข้างหลังนะครับ เราต้องเดินไป ลงบันไดเลื่อนไปนะครับ แล้วก็ไปต่อรถไฟนะครับ ลงบันไดเพื่อไปต่อรถไฟนะครับ นั่งรอก่อนนะครับ อีก1 นาทีรถไฟจะมานะครับ เป็นรถไฟอัตโนมัตินะครับ ไม่มีคนขับ ใครชอบชมวิวก็มาอยู่หน้าขบวนได้เลยนะครับ ผู้โดยสารก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดนะครับ บันไดเลื่อนค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ เดินไม่ไหวครับ เราออกมาก็จะเจอพี่ช้างนะครับ ทีนี้เราจะไปที่ Miracle Lounge นะครับ อันนี้คือแผนผังของ อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่1นะครับ พอเรา เดินมานะครับ เราก็ต้องขึ้นไป ชั้นบนนะครับ อาหารนะครับก็จะมีโอ้มีข้าวผัด ผัดผัก ขนมปังไข่ดาว ขนมปังหน้าแฮม ไส้กรอก เครื่องดื่มขนมโอ้โห อันนี้เรากินไม่ได้นะครับ มีเครื่องดื่มให้ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ตรงนี้ก็จะมองเห็นอาคาร หลักนะครับ อาคารสุวรรณภูมินะครับ สนามบินแล้วก็จะมีเครื่องบิน ให้เราได้ชมนะครับ แล้วก็บรรยากาศภายในเราก็ ค่อนข้างเงียบนะครับ คนน้อยนะครับ เที่ยวบินยังน้อยอยู่ โดยรวมแล้วก็ บรรยากาศดีนะครับ สำหรับคนที่มา เดินทางออกจากตัว sat1 นะครับ ก็เข้ามาได้นะครับที่ Miracle Lounge นะครับ โดยรวมแล้วก็ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่า ถ้าใครมีเวลานะฮะ ก็นั่งตรง อาคารหลักนะครับ ดีกว่า อาหารจะเยอะกว่า เพราะว่าตรงนี้เหมือนว่า คนยังไม่เยอะสายการบินยังมาไม่เยอะนะครับ ก็เลยแบบว่า อาหารอาจจะยังไม่เต็มลายนะครับ แต่ว่าก็อิ่มหนำสำราญนะครับ มีเครื่องดื่ม ให้ด้วยนะครับ
ไปด้วย
เอ้ยลงเลยลงนี่ลงบันไดลงบันได ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับ Miracle Lounge นะครับ เราจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นนะครับ ใครที่มาใช้ที่สนามบินสุวรรณภูมิอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่1นะครับ ก็มาใช้บริการได้นะครับ อยู่ตรงชั้นบนนะครับ ก่อนถึงเกต 107 นะครับ เอ้ย ตอนนี้อะไร เป็นทางขึ้นนะครับ อยู่ S ก่อน S11 นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวเล็กๆของสุวรรณภูมิครับ เป็นรีวิวเล็กๆของอาคารเทียบเครื่องบินหลังที่1นะครับ Miracle Lounge นะครับ